วันนี้เราจะมาทำ น้ำหมักหอยเชอรี่กัน เพราะว่าอยู่ในทุ่งนา หอยเชอรี่นี่เป็นตัวทำลายข้าวอย่างมากที่สุด มันดังนั้นเราจึงหาหอยเชอรี่ ซึ่งหาได้ง่ายมาก อย่างผมเนี่ยวันเนี้ย ไปใส่โต่งปลาดักปลา แต่ปรากฏว่าได้หอยมาทั้งหมดเนี่ย สองเข่ง แล้วก็สองถุงปุ๋ย เมื่อมาคิดดูแล้วก็เลยอ่ะงั้นเรามาทำน้ำหมักหอยเชอรี่ ส่วนผสมก็คือมีหอยเชอรี่ครับกากน้ำตาล ผลไม้รสเปรี้ยว ซึ่งผมก็จะมีมะเฟือง เพราะว่ามะเฟืองมันหาง่าย มีบางวันก็อาจจะเป็น มะดันมะยม สับปะรดต่างๆที่มันรสเปรี้ยว เพื่อที่จะมาทำปฏิกิริยากัน ก็โดยได้รับความอนุเคราะห์จากกรมพัฒนาที่ดินของจังหวัดสุรินทร์อนุเคราะห์ถังมาทำน้ำหมักให้ ทุกวันผมจะได้หอยประมาณวันหนึ่งสองถึงสามถุงปุ๋ย เพราะฉะนั้นผมก็จะเอามาทำโดย ผมจะเทหอยเนี่ยมาในสายถัง เพื่อทำการ ทุบ ให้มันแตกเพื่อเป็นง่ายต่อการทำปฏิกิริยามันจะได้ย่อยสลายได้เร็วขึ้น ดังนั้น วิธีการก็คือ ของผมจะทำแบบว่าถังเนี่ย ทุบหอยโดยการทุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอทุบเสร็จ พอทุบเสร็จเราก็ไปเทใส่ถังแล้วก็เอากากน้ำตาลลง เอาน้ำเอาผลไม้รสเปรี้ยวลงแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันเราก็จะมาคน น้ำหมัก ของสูตรนี้เพื่อที่จะให้มันเขาเรียกว่ามันมาทำปฏิปฏิกิริยาร่วมกัน แล้วมันก็จะได้เป็นได้เร็วขึ้นทิ้งไว้ประมาณ สามเดือน เราก็จะได้น้ำหมักคุณภาพ ดีมาไว้ในการ ใส่ต้นไม้ผลไม้พืชผักแม้กระทั่งข้าว ขั้นตอนของการทำมันก็ไม่ได้ยากอะไรเราก็ขอให้มีถังหมักจะเป็นโอ่งเป็นอะไรก็ได้ที่จะเอามาทำ หลังจากนั้นเราก็จะได้ ปุ๋ยชั้นดีไปใส่พืชผักเราโดยที่ไม่ต้อง ซื้อปุ๋ยในราคาแพงมากนัก นะครับส่วนขั้นตอนต่อไปก็อย่างว่าเดี๋ยวคือทุบทุบเสร็จแล้วก็มาเทใส่ถังแล้วก็ ทำส่วนผสม ตามที่ว่าก็จะมีหอย ส่วนผสมนั้นโดยที่ผมทำก็มีหอยเชอรี่ที่ได้มานี่อยู่ประมาณห้าสิบกิโล แล้วก็จะมีกากน้ำตาลผมจะใส่ สิบลิตร แล้วก็ ผลไม้รสเปรี้ยวซึ่งวันนี้ผมเอามาเฟืองมาเยอะหน่อยผมจะใส่สิบกิโลโดยประมาณ ในหนึ่งถังนี้ผมจะใส่ ถังนี้ผมจะใส่ร้อยกิโล สำหรับเปลือกหอยก็คือวัน วันนี้ได้ห้าสิบโลพรุ่งนี้ก็อีกห้าสิบโลใส่ก็จะหมักไว้ ซึ่งในแต่ละถังเนี่ยผมก็จะใส่ ถังละร้อยกิโล ถ้าหากว่าใส่ ถังทำได้ทั้งหมด สามถังเนี่ยผมเชื่อว่านาเป็นร้อยร้อยไร่เลยแหละครับที่จะไม่ต้องซื้อปุ๋ย